สวัสดีค่ะ คุณมุกวรพงศ์นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าช่องสุวรรณศรีแมวเหมียว สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้พี่พี่มุกมาเตรียมอะไรเหรอคะ
อ่าเตรียมถ่ายทอดรายการออนไลน์นะสัมภาษณ์ออนไลน์รายการ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เนาะ ของคุณคุณใจใจยังเนาะ
ค่ะ
หรือ F Facebook YouTube มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า เนาะถ่ายทอดสามช่องทาง
ค่ะ
ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยแล้วก็วิทยุเนาะ เอฟ เอ็มเก้าสิบจุดห้า
ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วง รอสัมภาษณ์ใช่ไหมคะเวลากำหนดการก็คืออยู่ที่กี่โมง
อ่าเราสัมภาษณ์ อ่าบ่ายโมงห้านาที
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
แต่เต้นแต่เต้นเพราะว่าไม่เพิ่งเพิ่งได้รับสัมภาษณ์เพิ่งเคยสัมภาษณ์นี่นะ
ตื่นเต้น ค่ะ
อืมก็ลองลองดู
วันนี้วันนี้หัวข้อเรื่องที่ที่เราจะสัมภาษณ์กันเนี่ยเป็นเป็นเรื่องอะไรคะ
เกี่ยวกับผลงานเพลงของค่ายมุกแมวคนทำเพลงผลงานเพลงแต่งของมุกวรพงษ์เนาะมีเพลงที่จะเขาจะสัมภาษณ์เรื่องเพลงแมนติแล้วก็เพลง
ค่ะ
แนมแนมเบืองแหน่
อ่าเป็นภาษาเป็นภาษาถิ่นเป็นภาษาถิ่นแนมเมืองแนเนาะเป็นแนมแนมเมืองแน
สองเพลง ภาษาถิ่น ครับครับ
นะคะเดี๋ยวเราก็กำลังเตรียมการเข้าสู่รายการ
รอติดตามนะเดี๋ยวจะเข้ารายการแล้วเริ่มเข้ารายการแล้ว
ค่ะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพในช่วงระหว่างที่ให้การให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะตอนนี้ก็คือให้ทางมุกวรพงษ์ได้เตรียมตัวที่จะเข้าช่องเพื่อเตรียมตัวในการให้สัมภาษณ์นะคะอันนี้ก็เป็นมิติใหม่ของค่ายเพลงมุกแมวคนทำเพลงนะคะค่ายน้องใหม่ที่มีผลงานนะคะหลากหลายนะคะแต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังโปรโมทเพลงนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะที่จะเข้าสู่รายการ
นะครับ
นะคะ ค่ะตอนนี้มุกวรพงศ์ก็ เข้าสู่หน้าจอหน้าจอไปแล้วนะคะอยู่ใช้โปรแกรม Zoom นะคะแต่ตอนนี้ก็ทันสมัยเนาะใช้โปรแกรมออนไลน์สามารถที่จะ
ดีมาก
สัมภาษณ์กันได้ สัมภาษณ์กันได้อย่างสบาย นะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะที่ เราจะทำการ ซุ่มดูเงียบๆนะคะเราจะซุ่มดูเงียบๆ
อ๋อ Wi-Fi เขา เปิด Wi-Fi
อ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกับกริยาเนาะ <laughs> สำหรับมือใหม่ ที่ถูกสัมภาษณ์นะคะก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะคะถึงแม้จะเป็นการสัมภาษณ์ออนไลน์ แต่มันก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับพวกเราตอนนี้มุกวรพงศ์ก็อยู่ที่หน้าจอนะคะอยู่ที่หน้าจออยู่นะคะก็รอให้รายการ เข้าสู่รายการนะคะอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราคอยติดตามแล้วก็ซุ่มดูเขาเงียบๆนะคะเพราะว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ที่ให้สัมภาษณ์ใช่ไหมคะ ก็จะต้องอาจจะไม่รบกวนนะคะในในตรงจุดนั้นนะคะ
นะครับได้ยินเสียงผมไหมครับ สวัสดีครับใจใจยังสวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นช่วง เข้าสู่รายการ แล้วนะคะ
นี่ต้องคุยว่าค่ายเพลงยักษ์ใหญ่เลยทีเดียว
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
ค่ะคุณมุกคะที่จะเป็นนักแต่งเพลงนักทำเพลงแล้วก็เปิดค่ายเพลงเพลงไทยมายังไงคะแนะนำให้คุณผู้ฟังได้รู้จักก่อนค่ะ
อ๋อ อ่าก่อนที่จะมาเปิดค่ายเพลงผมก็ทำงานเป็นอ่าพนักงานประจำบริษัทเนาะงานประจำบริษัทอ่าอยู่ในห้างห้างในกรุงเทพทีนี้ อ่าผมทำผลงานเพลงไว้เยอะแต่งเพลงไว้เยอะ ก็อ่า ยังไม่มีโอกาสได้ทำทำออกมาสู่ผลงานออกสู่ทางสาธารณะใช่ไหมก็เลยอ่าทำช่องขึ้นมา ทำช่อง YouTube ร่วมกับทางอ่าครูแมวเหมียว ช่องมุกวรพงษ์แล้วก็ช่องอ่าครูแมวเหมียว แล้วก็เอาผลงานตนเองที่ทำที่ทำเพลงไว้ออกในช่อง YouTube ตัวเองเพื่อโปรโมทช่อง YouTube ทั้งสองช่องครับทั้งสองช่องทาง ผลงานที่เราทำเองแล้วก็ ให้ทางอาจารย์ดนตรีทำดนตรีให้
ค่ะ
เป็นงานที่ว่างานนี้นอกเหนือจากที่ทำงานประจำอยู่ครับครับ
ค่ะมีช่องทางที่จะติดตามคุณมุกวรพงศ์
อ๋อ อ่ามีมีมีสองช่องทาง
มี ใช่ไหมคะ
อ่า Facebook อ่ามุกวรพงศ์แล้วก็ YouTube อ่า มุกวรพงศ์เหมือนกันแล้วก็อ่าสุวรรณศรีแมวเหมียวมีสองช่อง ผลงานเราจะเราจะปล่อยอยู่ในสองช่องอ่า Facebook มุกวรพงศ์แล้วก็ YouTube อ่ามุกวรพงศ์แล้วก็สุวรรณศรีแมวเหมียวเป็น คู่หูเป็นมุกแมวคนทำเพลงเป็นอ่าเจ้าของค่ายร่วมกัน
อ๋อค่ะค่ะเป็นมายังไงคะถึงได้
ครับ
มาแต่งเพลง
อ่าเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็เราสมัยก่อน
เป็น
ตอนที่เรียนหนังสือเราเรียนจบสายภาษาไทยมาแล้วทีนี้ เราก็เคยเป็นบกวารสารของโรงเรียน และเคยเป็นนักเขียนในอ่าอ่าวารสารอินเลอร์ที่อย่างที่เคยบอกจะจะยังไว้แล้วก็ อ่า ผมชอบในการเขียนกลเขียนบทความเขียนเพลงต่างๆชอบชอบอยู่แล้วเราเขียนเป็นอยู่แล้วเพราะเราเรียนสายภาษามานะ เรามีพื้นฐานด้านภาษา ก็เลยอ่าเขียนเป็นบทเพลงเขียนเพลงขึ้นมา เขียนไว้นานแล้วพอสมควรแล้วครับเพิ่งมาเอามาออกสู่สายตา สาธารณะอยู่ประมาณปีสองปีนี่ครับเขียนไว้นานแล้วครับคือมีความสามารถด้านการเขียนกลอนเขียนเพลงมาก่อนเบื้องต้นนะครับ แต่เรื่องดนตรีก็เป็นแค่พื้นฐานแต่จริงๆคือเราเขียนกลอนเป็นมาก่อนประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ มาสานฝันตัวเองในแนวถนัดนะคะตอนนี้ยังเอ่อทำงาน
ประจำอยู่
อยู่หรือเปล่าคะหรือแต่งเพลง
ทำงานประจำอยู่อยู่ที่กรุงเทพอะไรอยู่ที่ อ่า
เอาเวลาจากไหนมาแต่งเพลงคะ
อ่าเวลาเลิกงาน ตอนเย็นตอนเย็น อ่าตอนเย็นแล้วก็มาเลิกงานแล้วก็อ่า
ค่ะ
ส่วนมากเรามีข้อมูล บางทีก็เอาโครงสร้างให้พล็อตมาจากทางอ่าคุณแมวเหมียวเขาจะให้พล็อตเรื่องมาประมาณนี้ประมาณนี้ผมก็เป็นคนแต่ง แล้วก็คุณแมวเหมียวก็จะมาทานสอบคือเราจะมีพล็อตเรื่องมาก่อน เออเป็นพล็อตเรื่องมีชื่อเรื่องมีเรื่องราวที่ว่า story ที่จะเขียนมาก่อน แล้วก็นำมาเขียน
คือ ทำตามโจทย์ของลูกค้าได้เลยโอ้ตายแล้ว
ถูก ได้ได้ได้โจทย์โจทย์
ร่ำเรียนมาจากไหนคะเนี่ย เก่งจังเลย
ก็เป็นเป็นนักกลอน
มีเรียนเสริมไหมคะค่ะ
อาเรียนเสริมไหมก็เรียนคือผม อ่าได้จะเอ่ยชื่อได้เนาะผมผมเป็นอ่าลูกศิษย์ของอาจารย์บอยเขมราช
อืมอาจารย์บอยเขมราช
ใช่ใช่
ขอใจขอใจเธอ
ขอใจขอออฟเออก็ใช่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 
แรกเบอร์โทร ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นเป็นลูกศิษย์คืออ่าก็เรียนเรียนเสริมเพิ่มเติมแต่เบื้องต้นผมพื้นฐานผมเรียนจากอ่าครูภาครักจำจากอาจารย์จากทางครูสลามา
อ๋อค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
แนวอยู่ประมาณนั้นแนวอยู่ประมาณนั้นแต่ว่าผมมาปรับเพราะว่าทางทางอาจารย์บอยเขาจะเพลงเขาจะสมัยใหม่นะ สังเกตดูเพลงที่เขาแต่งให้ทางละครทั้งสองสามเนี่ยมันจะเป็นอะแดปมันจะจะเปลี่ยนตามยุคตามสมัยขนาดพวกไอ้ เด็กๆวัยรุ่นเขายังไปร้องได้เลย เราก็เลยปรับให้เข้ากับยุคเพลง โดยวิธีการเขียนก็คือให้มันเพลงจะเร้าใจจะสนุกขึ้นแต่ผมเป็นเขียนลูกทุ่งอีสานอยู่ตอนนี้ เขียนลูกทุ่งอีสาน
ค่ะ อ๋อในในช่วงนี้นะคะจะเป็นเพลงเดี๋ยวคุณมุกวรพงศ์แล้วก็ผลงานของคุณมุกสักเพลงหนึ่งนะคะมีเพลงเด่นอยู่เพลงนึงอะค่ะที่อยากจะฝากคุณผู้ฟังเลย
เพลง ใช่ใช่
เอ่อเป็นเพลงแม่นติใช่ไหมคะพี่
แม่นติถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไปฟังกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องคอนเซ็ปต์ตรงนี้ว่า
ครับครับ เพลงแม่นติครับตามไปครับ
เป็น
ตามไป
มายังไงค่ะเดี๋ยวฟังกันเลยนะคะค่ะ
ครับผม ได้ครับได้ครับโอเคครับ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของการเปิดเพลงแม่นตีนะคะ เดี๋ยวต้องอาช่วงเบรกที่สองนะคะ ที่เราจะให้สัมภาษณ์ต่อไปค่ะ เดี๋ยวฟังเพลงกันเลยนะคะ
เรื่องคือคือโจทย์คำว่าแม่นติ เป็นคำอ่าของคำพูดของภาภาภาษาอีสานเนาะที่ผมเบื้องต้นผมจะเป็นคนพูดประจำอะ เวลาคุยกับทางทางแฟนบอก แม่นติใช่หรือใช่อยู่บ่อย่างประมาณนี้ฮะเป็นคำติดปากเราแล้วก็
ใช่หรือ
มันใช่หรือเปล่าใช่หรือใช่หรือ
อ๋อ
มันแม่นอยู่บ่ประมาณนี้ใช่หรือใช่หรือประมาณนี้ครับ ก็เลยทีนี้
ค่ะ
ก็เลยอ่าเอามาเป็นทำเป็นเพลงแล้วก็มีเนื้อหาที่ทางโครงสร้างทางของครูแมวเหมียวก็ให้ให้คอนเซ็ปต์มาว่าให้ให้เอาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว อ่าผัวอ่าเมียบอกด้วยผัวประมาณนี้อย่างเช่นว่าตื่นเช้ามาเป็นเป็นเป็นอ่าทั่วๆไป นอนคู่กันแล้วก็ตื่นมาก็เอาดูโทรศัพท์แอบดูแล้วก็ส่งหัวใจไปให้ กิ๊กให้อะไรประมาณนี้แล้วนอนหันหลังให้เมียประมาณนี้เป็นวิถีชีวิตของอ่าผู้ชายวัยประมาณนั้นทั่วไปแล้วก็เวลาลูกขอเงินก็ให้ทีละห้าบาทสิบบาทแต่พอไปเวทีงานงานวัดมีหมอลงหมอลำก็ให้ทิปนักร้อง แล้วไปเจอเพื่อนก็เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเพื่อนแต่ว่าลูกเมียขอให้แค่ห้าบาทสิบบาทประมาณนี้แล้วก็ อ่ากลับบ้านได้ยังไม่กลับเพราะว่าฝนตกทีนี้ฝนตกยังไงที่บ้านแดดเปรี้ยงๆอยู่ประมาณนี้เป็นวิถีชีวิตของ ในครอบครัวทั่วไปล่ะของชาวชนชาวรากหญ้าทั่วไป เพลงนี้ก็จะให้ให้ลึกถึงถึงคน ชาวบ้านทั่วไปล่ะ ของชาวบ้านทั่วไปที่คนทั่วไปแล้วมี
ค่ะ ว่าคู่ครอบครัวนะคะ
ใช้เรื่องครอบครัวเป็นหลักเรื่องครอบครัวเป็นหลักเป็นเรื่องแต่ก็ไม่ได้แรงมากก็ขำๆกันประมาณนี้ครับ อืมเป้าหมายก็คือให้ให้ชาวบ้านทั่วไป
เอาเรื่องจริงนะคะมาใส่เป็นเนื้อเพลง
อ่านเนื้อเพลงแล้ว
เอาเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจ นำมาใส่เนื้อเพลงแล้วทำไมเอ่อต้นถึงได้เอาท่อนฮุกมาก่อนหรือเปล่าคะ
ใช่ ถูกถูกถูกต้องนุกมาก่อน ตามโจทย์ที่ของอาอาจารย์บอย
ค่ะ ค่ะ
ฮุกมาก่อนฮุกมาก่อนแล้วก็เนื้อค่อยตาม เอาให้ฮุกฮุกก่อน
พอ มานี่โดนเลย
อ่าฮุกก็โดนเลยแล้วก็อ่าดนตรีนี่คือเราก็ให้โจทย์เขาว่าต้องการเป็นดนตรีอ่า อ่าสนุกสนุกแล้วก็มีกลิ่นอายของทางทางอีสาน โจทย์ที่เราตั้งไว้แล้วก็จะมีคล้ายๆพวกไอ้ อ่าโศกเซิงพวกอะไรอย่างเงี้ยที่อย่างที่คือจะจะอย่างที่ฟังคือเซิง อ่าเซิงทางภาษาพวกหมอลำอะไรประมาณนี้แต่ไม่ใช่หมอลำนะเป็นลูกทุ่งอีสานที่มันสนุกสนุกให้โจทย์เขาไปอย่างนั้นไง เออตามคอนเซปต์ของเราดนตรีก็คือเป้าหมายก็คือให้ไปชนชาวรากหญ้าทั่วๆไปแหละ อ่าพวก <laughs> ระดับวัยอ่าชาวบ้านทั่วไปวัยชาวบ้านระดับกลางอะไรประมาณนี้ถึงระดับล่างเนี่ย ให้รากหญ้าอ่า
ถ้าใครชื่นชอบนะคะบทเพลงที่เปิดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเล่นติดเนี่ยนะคะสามารถไปฟังได้ที่ไหนคะคุณมุกคะ
อ่าในช่อง YouTube ของมุกวรพงศ์แล้วก็ช่อง YouTube อ่าสุวรรณศรีแมวเหมียวสองช่องทาง สองช่องทาง
สองช่องทางนะคะเข้าไปฟังนะคะเดี๋ยวจบรายการก่อนนะคะเข้าไปฟังนะคะ
ได้ครับ ได้ได้ได้รอติดตามมาก่อน
ต้องถามมาก่อนว่าทำไมเขาแต่งเพลงได้เก่งอย่างนี้แล้วคาดว่าเพลงนี้จะได้รับความนิยมอย่างสูง
ก็หวังว่าอย่างนั้นเพราะว่าเราต้องตั้งใจแต่งให้ไอ้คนให้มันติดหูให้ชาวบ้านทั่วไปฟังเราเพลงเราก็ไม่ต้องปีนกระปีนกระไดฟัง
นะคะ
<laughs> เข้าไปฟังได้เลย
ค่ะค่ะ
<laughs> ครับผม
แล้วยังไงคะมายังไงคะคุณมุกคะถึงได้มารู้จักคุณมิวคุณมิ้วคุณมิ้วเนี่ยค่ะ
อ๋อคุณมิ้วเหรออ่าความเป็นมาคือเห็นน้องเขาเล่นดนตรี
ค่ะ
อ่ะเปิดหมวกอยู่นานแล้วหลายปีแล้วด้วยอ่าตรงที่ตลาดคลองถม อ่าเห็นน้องเขาเล่นนานแล้วทีนี้เราก็เดินผ่านไปผ่านมา แต่ไม่ได้คุยกันหรอกแต่ว่าเอ้ยน้องคนนี้เสียงดีเสียงเพราะนะ ก็ก็ดูอยู่ว่าเออน่าสนใจแต่ว่าบังเอิญ เราเดินเดินผ่านกันไปผ่านกันมาไม่ได้เจอกันมีวันหนึ่งที่ผมไปเจออยู่น้องที่เซนจูรี่ใช่ไหม เซนจูรี่ก็เห็นพี่น้องไปเปิดหมวกตรงนั้นพอดีเราก็แวะทำธุระตรงนั้นก็เลยแวะถามถ่ายน้อง พอได้ถามถ่ายกันก็เลยรู้ว่าน้องเป็นคนสกลนครนี่หว่าคนบ้านเดียวกัน อ่าก็เลยอ่าก็เลยคุยกัน คุยกันให้กำลังใจน้องก็รู้ว่าน้องเป็นนักแต่งเพลงเป็นนักดนตรีด้วยก็เลยเออเห็นว่าน้องมีความสามารถก็เลยอยากจะสนับสนุนน้อง นะเจอกัน ครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ
อ๋อค่ะ แล้วตอนนี้มีเพลงใหม่ด้วยเห็นคุณมุกมีเพลง
เพลงเพลงใหม่เพลงนี้เพิ่งทำเสร็จเป็นเพลงอ่า อ่าแนม
แนมเบิ่งแหน่
แนมเบิงแหน่
เป็นภาษาอีสาน
หมายภาษาอีสานแนมเบิงแหน่ก็คือภาษากลางคือ มองบ้างมองพี่บ้าง
มอง
มองมาบ้างมองทางนี้บ้างประมาณนี้ คล้ายๆว่าเป็นเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยหมู่บ้านเดียวกันแล้วก็มีมีหนุ่มมีสาวแต่เวลาผู้สาวคนผู้หญิงนะหญิงสาวนะชอบ
เพลง
ชอบในบ้านอื่นบ้านไกลๆที่ไม่ใช่บ้านเดียวกันเนี่ยทำไมไม่ชอบคนบ้านเดียวกันประมาณนี้ทำไมบ้านเดียวกันมันเป็นยังไงมันขี้เหร่มันขี้ร้ายไม่ไม่ไม่หล่อไม่งามไม่สวยหรือยังไงทำไมถึงไม่ชอบคนบ้านอื่น ใกล้เกลือกินด่างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้คือน้อยใจทำนองน้อยใจว่าทำไมไม่อ่าไม่ไม่รักคนบ้านเดียวกันประมาณนี้ แนมเบิงแน่
แนวกับแม่นติ
คล้ายๆกัน แต่คือเอาท่อนฮุกมาก่อน ลูกศิษย์อาจารย์บอยท่อนฮุกก่อนแต่ว่า เราต้องการให้มันแบบสนุกอันนี้คือต้องการสนุกกินไอ้สนุกสนุกแต่ดนตรีมันก็จะ อ่ามันก็จะจะทันสมัยขึ้นกว่าเพลงแม่นติ อ่าเพราะว่าอาจารย์ที่ทำดนตรีให้ก็อีกคนละคนกันแต่ว่าอาจารย์นี่คือเป็นรุ่นใหม่กว่า เออเพลงนี้ก็ ยังไม่ได้เปิดใน YouTube นะ
ค่ะ
เออถ้าฟังก็ต้องไปฟังในช่องที่การไลฟ์สดของมุกวรพงษ์เรียกว่าสุวรรณศรีแมวเหมียวก่อนเพราะยังไม่ได้เปิด เปิดในของใจยังในที่แรกแหละ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเรามี เอ็ม พี โฟร์ นะคะภาพและเสียงมาอวดคุณผู้ฟังเดี๋ยวฟังเพลงใหม่ของคุณมุก
กับกับ ได้ได้ลองฟังดูครับลองฟังดูครับ
วรพงศ์ก่อนค่ะ ค่ะตอนนี้เพลงชื่ออะไรฟัง
แม่นติเอ้ยไม่ใช่อ่า
แนมมึงเลย
แนมเบิงแนมเบิงแหน่แนมเบิงแหน่ โอเคครับ
ค่ะ ฟังเลยค่ะ
ครับฟังเลยครับ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นเพลงแนมเบิงแนนะคะในผลงานของค่ายเพลงมุกแมวที่เป็นเพลงใหม่ที่เราเปิดในรายการของคุณจาจายังเป็นรายการแรกนะคะติดตามได้ได้ได้เลยค่ะ
ขอถามคุณมิวนิดนึงนะคะว่า
ค่ะนี่ก็เป็นช่วงที่สองของรายการนะคะ
ยังไงคะถึงได้เป็นเอ่อมา
ที่ให้สัมภาษณ์ของน้องมิ้วนะคะกับมุกวรพงศ์นะคะผ่านหน้าจอ
ค่ายเพลง
พอดี
นะคะตอนนี้ออนไลน์
ก็เรียนดนตรีมาครับพอดีผมอยากทำสิ่งที่เราถนัดนะครับ
นะคะ ว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ
ครับพี่แล้วก็ทำแบบทำบทเพลงให้มีชีวิตแล้วก็สร้างสรรค์งาน
ใน การเข้ามาสู่
ใหม่ๆครับขึ้นมา
รายการของจาจายังวันนี้นะคะน้องมิ้วก็
แล้วก็ทำแบบเราเป็นครอบครัวเลยเนี่ยแหละครับ
มี
ก็
คุณมุกวรพงศ์นะคะเป็นที่ปรึกษา
คนที่แต่งเพลงก็เป็น พี่ทองครับเป็นแฟน
และก็ชักชวนเข้าสู่วงการนะคะ
ยักษ์เกียร์ครับแฟนผมเป็นคนแต่งครับแถวแถวแถวครับพี่ครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ เรเก้หาฟังยาก
ครับ
แต่คุณนำเรเก้มาแล้วเสียงคุณเหมือนพี่เผือก
อ๋อ
อันนี้ใครแต่งคะ
คือ เพลงนี้นะถ้า
เอาผมเป็นคนแต่งครับเพลงนี้
เหรอคะโอ้
ครับ
ชื่อเพลงอะไรนะคะ
เฮาฮักกันบ่ได้ครับ
เฮาฮักกันบ่ได้
ครับ
มันมีเรื่องราวยังไงคะฮักกันบ่
โอ้อันนี้ผมแต่งให้คนที่เคยรักเรา
ของค่ายมุกแมวคนทำเพลงที่อ่า สองช่องทางช่องทาง YouTube ก็ติดตามอยู่ที่อ่าอ่า YouTube มุกวรพงศ์อีกช่องทางหนึ่งคือ ช่องทางหนึ่งก็คือของช่องทางอ่าสุวรรณศรีแมวเหมียว สำหรับ Facebook ก็ติดตามที่มุกวรพงศ์ครับติดตามได้ครับผลงานเพลงก็จะทยอยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ค่ะ
สนใจติดตาม
ทราบมาว่า
ทำเพลง
ค่ะ
ถ้าจะทำเพลงปรึกษาเพลงเป็นเพลงทุกเทศกาลงานแต่งงานบวช หรือเป็นเพลงประจำช่อง YouTube อย่างเพลงมุกวรพงศ์ที่ผมแต่งไว้น่ะก็สามารถติดตามได้หรือเพลงม้าของโรงเรียนนี่ก็สามารถติดต่อที่ทาง YouTube ของมุกวรพงศ์แล้วก็ Facebook มุกวรพงศ์ได้ครับ จะมีเบอร์โทรที่ที่ติดต่ออยู่ครับ
ค่ะก็คุณมุกวรพงศ์นะคะแต่งเพลงนะคะเพลงมาร์ชเพลงประจำวัยเกษียณแต่ละรุ่นก็แล้วนะคะ
เพลงเกษียณเพลงเกษียณเพลงเพลงมาร์ช
ไม่ว่าจะเป็นเนี้ย ค่ะ
เพลงประจำช่อง
ตาม
YouTube
ตามโจทย์
อ่าเพลงอ่า เพลงประจำตัวประจำตัวเองเนี่ยที่จะใจยังเนี่ยจะได้เพลงนี้ก็ได้เงี้ย
ตามโจทย์ที่
ถ้าใจยังแต่งได้ง่ายเพราะว่ามี character ชัดเจนแต่งง่ายกว่า
ค่ะ
<laughs> ได้ครับใจได้ทุกมิตินะติดต่อได้ครับ
ถ้าใคร ใครสนใจนะคะจะให้คุณมุกวรพงศ์นะคะ พันเพลงนะคะจะเป็นเพลงแนวไหนเขาแต่งได้หมดนะคะการันตีเลยเพลงมาร์ชเพลงประจำโรงเรียนประจำกลุ่มได้หมดเลยนะคะติดต่อคุณมุกวรพงษ์ได้
ครับ ครับ
ศูนย์ หก สาม หนึ่ง แปด ห้า หก หก ห้า สอง ศูนย์ หก สาม หนึ่ง แปด ห้า หก หก ห้า สอง นะคะส่วนเพจนะคะ
ครับผม
Facebook น่ะมุกวรพงษ์ YouTube มุกวรพงษ์แล้วก็มี YouTube สุวรรณศรีแมวเหมียวด้วยไปตาม
ถูกต้องครับผม
ตามผลงานเขาทั้งสองท่านได้นะคะท้าย
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ค่ะ
อืม
ท้ายนี้ขอขอบคุณมากนะคะคุณมุกวรพงษ์และคุณมิ้วนะคะนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
เกียรติอย่างยิ่งเลยสำหรับจักรยานนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณครับโอกาสหน้าคงได้เจอกันใหม่อีกครั้งครับโอกาสหน้าครับ
ค่ะขอบคุณมาก ค่ะติดตามได้นะคะใครมีนักร้องหน้าใหม่แกะกล่องนี้ก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ Smart Life Smart Idea Good Music Good Afternoon ของเรานะคะเราเปิดกว้างสำหรับศิลปินหน้าใหม่นะคะทุกท่านเลยวันนี้เวลาหมดนะคะพรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะจันทร์ถึงศุกร์ Smart Life Smart Idea บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงวันนี้จาจายานคุณมุกวรพงษ์คุณมิ้วนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อืม บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ครับ
ถัดหน้าเรียนเชิญอีกครั้งนะคะ
ครับผมครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ซีเมียเนาะ ซีเมียครับ